เฮ้ยบรรยากาศดีงาม ใกล้ๆเพชรบุรีแค่นี้เองแบบดีมาก สวัสดีค่ะ <laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่สอนอ้อมโลก channel นะคะ วันนี้ก็ หลังจากล้มเลิกทริป ล่มที่อยุธยานะคะ วันนี้เราก็จะไป คาเฟ่นะคะ เปิดใหม่ แต่เปิดได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แถวแถวหาดเจ้าสำราญค่ะ ตามไปเลยค่ะ นี่ครูอ้อมอยู่ที่ Model Beach อยู่ที่หาดเจ้าสำราญนะคะ เป็นคาเฟ่นะคะ บรรยากาศดีมาก ใครชื่นชอบการถ่ายรูปถ่ายภาพนะคะ มีมุมต่างๆให้ได้ถ่ายรูปมากมายเลยนะคะ แล้วก็สีสันสดใสสวยงามเหมาะสำหรับสาวๆที่แบบชอบบรรยากาศสวยงามอ่ะเพื่อนๆดูวิวนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้า นี่นะคะ ปืดแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นที่สั่งอาหารนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ
Okay.
บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนที่นี่นะคะ Model Beach จึ๊ดๆอยู่ที่หาดเจ้าสำราญค่ะ ดีเวอร์เลยอะคือบรรยากาศดีมาก คนบรรยากาศดีสุดๆเลยอะธรรมชาติมาก มีหมวกให้เช่านะคะ20 บาทครูอ้อมสั่งบลูฮาวายกับ อะไรนะรวมมิตรทะเล เดี๋ยวมาดูอาหารกัน
Wow.
ได้แล้วนะคะ อันนี้คือเด็กเสิร์ฟ เมียว <laughs> อันนี้คือเด็กเสิร์ฟ มาดูอาหารที่สั่งกันวันนี้มีอะไรบ้างไปรีวิวที่โต๊ะดีกว่าเดี๋ยวหก
ผ่านมา ดูจากท่าแล้ว
ไม่ผ่านค่ะ
งงแงงงแงงมาก
กิริยาต้องไม่ได้ค่ะแบบนี้ ไม่ได้ค่ะช้าๆค่ะ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน ค่ะเราไปคืน
อ่ะแล้วถือมาเมื่อกี้
อาหารที่สั่งวันนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มโซดาค่ะทุกคน ของครูอ้อมเองวันนี้ ปวดหัวนะคะ เบื่อกาแฟก็จะเป็น บลูฮาวาย อารมณ์แบบว่า fresh fresh บรรยากาศแบบว่า fresh fresh ริมทะเลอะแกสดชื่นสดชื่นนะคะ เราจะลองชิมดูอันนี้ 80 บาท
ของน้องไม่ใช่หรอ
ของน้องนู้น
อ๋อ
ต้องคนก่อนแหละ
มันต้องเขย่าให้เข้ากัน
มันต้องเขย่าอะค่ะทุกคน เดี๋ยว <laughs> รอเขย่าอะ
เนี่ยเปว่างแล้วอ่ะ นิดไปหาหมอกันปะ พี่ออมคนเดียวเลยบอกให้เอาพ็อปมาให้พร้อมเนี่ย
เขาเซ็งเขาเซ็ง
เร็วๆค่ะรีบชิมน้ำส้มค่ะเขย่าเสร็จยังคะจะชิมมั่งค่ะ แก้วไหร่ค่ะ80เท่ากันไหมคะ
80เท่ากันค่ะ
ก็มากินบรรยากาศนะคะเราไม่ได้กินน้ำนะคะตอนนี้
มันไม่ขึ้นนะ
แพงไหมก็แพงถ้าเป็นคาเฟ่ทั่วไปแต่ถ้าที่นี่ก็โอเคอยู่เนาะ
แต่บรรยากาศดี
บรรยากาศดีมาก
เขาขายบรรยากาศด้วย
ใช่ค่ะ สดชื่นมากเลยทุกคน
มันต้องขึ้นนะมันไม่ขึ้นนะ
ไหนขอชิมน้ำส้มหน่อยดิ อันนี้ก็บลูฮาวายแหละก็บลูฮาวายผสมโซดาแหละ
อันนี้ก็น้ำส้มผสมโซดาไง
ปกติบูฮาวายก็ผสมโซดา
ใช่มันก็ต้องผสมโซดาอยู่แล้วของครูอ้อม
ก็ดีค่ะสวยงามดี
Wow.
มียำวุ้นเส้น ยำรวมทะเลก็มีวุ้นเส้นด้วยแหละทุกคน ชิมค่ะ ทุกคนคะมันย้อนแสงค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถือซะว่าแบบใกล้ชิด
Okay.
ย้อนอ่ะ ก็จะดำๆนะปกติก็ดำๆอยู่แล้ว
Wow.
บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคนแวะแนะนำให้มานะคะ โมเดลบีชอยู่ที่หาดเจ้าสาระสำราญ <laughs> ตรงมาตาม GPS แหละ แต่เอาจริงก็แป๊บเดียวนะคะตรงหน้าหาดเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วไม่ได้ไกลมากนะคะ
ถ้าเกิดหงายหลังไปทำไง
ถ่ายแบบกันด้วย ใครที่ชอบการถ่ายรูปไม่ควรพลาดเลยนะคะ เห็นไหมคะ มีวิว มีมุมดีๆมากมายเลยไว้ให้ถ่ายภาพนะคะ แล้วก็นั่งชิลๆกัน หลายที่เลยค่ะ บรรยากาศนะคะ เหมาะสำหรับวันพักผ่อนวันหยุดนะคะสำหรับพ็อปต่างๆ เขาก็มีหมวกให้เช่านะคะ 20 บาทแลกบัตรประชาชนไว้ ไม่แน่ใจนะคะ พี่เขาไปแลกมาแต่รู้ว่า 20 บาท แล้วก็มีที่เป่า คล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นลม ก็สวยดีนะคะ บรรยากาศดีใกล้ๆกรุงเทพนะคะ อยู่เพชรบุรี หาดเจ้าหาง่ายค่ะ มาตาม GPS ได้เลยนะคะเนี่ย ไปดูบริเวณที่เช่าหมวก 20 บาทพอนะคะ ต้องแลกบัตรประชาชนไว้ด้วย แล้วก็เป็นหมวก มากมายหลายรูปแบบนะคะ อยากจะเอาแบบไหน ตุ๊กตาพ็อปเพิบล่มก็มีหมด อันนี้ก็ที่กด แล้วก็เกิดฟองใช่ไหมคะ เขาก็ ติดริมทะเลนะคะ บรรยากาศดีมาก
Okay.
ขายอาหาร วันนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคาเฟ่ริมทะเลนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ชื่อว่าโมเดลบีชนะคะ ทุกคนใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองเนาะถ้าเป็นคนเพชรบุรีก็แค่หาดเจ้าสำราญเองค่ะ อยู่ติดกับทะเลนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็ผู้คนล้นหลามอาหารไม่แพงครูอ้อมสั่งยำ รวมมิตรทะเลมานะคะ รสชาติดีมากราคา 120 ก็เหมาะสมกับบรรยากาศนะคะ แล้วก็บลูฮาวายสำหรับความสดชื่นเบาๆนะคะ แต่ว่าพวกกาแฟต่างๆ เขาก็มีในราคาต่างๆนะคะ ก็แวะมาชมกันได้นะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปนะคะ ปิดภาพบรรยากาศกันไปเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสอนอ้อมโลก channel ด้วยนะคะ คลิปหน้าครูอ้อมจะพาไปไหนนั้นติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Wow.